ครับผมตัวนี้จะเป็นเครื่องมัดปากถุงของ Kitchenmall นะครับ วิธีการใช้งานตัวนี้จะเป็นตัวถอดด้ามใส่ลวดครับ นี่ครับ วิธีการใส่นะครับ มันจะมีล็อกอยู่ด้านหลัง โอเค ใส่เข้าไปได้เลย กดล็อกนิดนึงครับ โอเค พอล็อกเสร็จปุ๊บนะครับ ตัวนี้ครับดึงขึ้นมาบนสุด เพื่อที่เราจะใส่ลวด ตัวนี้ครับลวดที่เราแถมไว้ให้มีประมาณ สองกล่องครับ กล่องละ หนึ่งพัน กล่องละ สองพัน โอเค ใส่เข้าไปได้เลยครับ พอมันลงด้านล่างสุดนะครับ เอาตัวนี้ลงมา โอเค ตรงนี้นะครับจะเป็นตัวตัดใบมีด ตัวตัวที่เราหมุนหมุนตัวนี้จะเป็นตัวที่วัดขนาดว่าเราจะมัดตัวปากให้มันเล็กหรือว่าใหญ่ขนาดไหน ใช้ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวที่แถมมาให้ก็จะเป็นตัวนี้ เป็นตัวที่ล็อกตัวนี้กับโต๊ะอีกชั้นหนึ่ง แถมมาให้สองอัน ตัวนี้จะเป็นตัวเกี่ยวลวดครับ สมมติว่าเราเอาลวดออก เราก็ใช้ตัวนี้เกี่ยวลวดขึ้นมาได้เลย สมมติว่าอันนี้เป็นแหนมนะครับ วิธีการใช้งานก็คือทำอย่างนี้ แล้วก็ขอโทษนะครับ กดตัวนี้ตัดมาได้เลย ปึ๊บ อ่า นี่ครับ จะเป็นการมัดลวด โอเค แล้วสมมุติถ้าเราจะตัดอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ สวยงาม นี่ครับ นี่คือตัดเรียบร้อยแล้ว โอเค วิธีใช้งานก็มีแค่นี้ครับ ง่ายๆ